Revo มาอีกแล้วคันนี้นะครับ ไม่ธรรมดาครับ 4 ประตูออโต้รุ่น Mid ล้อแม็กลายใหม่ ยางมิชลิน Primacy นะครับ ปี24 ปี24 เกียร์ออโต้ 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้หน้าจอ Android นะครับ หน้าจอแล้วก็ต่อ Android ต่อ Apple ต่อได้หมดนะครับ Prerunner ตัวนี้นะครับ ช่วงล่างปรับเซตใหม่นะครับ Superflex Suspension นะครับ มีกล้องถอยช่วงล่างเดิมครับ ช่วงล่างเดิมแห้งๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆฟิวท่านเลยนะครับ สต็อกเยอะมากตอนนี้ต้องรีบถ่าย แล้ววันนี้เอากระบะ 4 ประตูตัวสูงมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ สำหรับ FC นะครับทางช่องทางนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ ทั้งกระบะ D-Max ทั้ง Revo ทั้งรถครอบครัว Fortuner m i X ผมบอกเลยว่าจุใจแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ได้รถหล่อๆมา 1 คันนะครับ 2.4 Mid นะครับ Double Cab Prerunner ปี 2020 ปลายปลายปีนะครับ ตัวรถได้สีเทานะครับ ป้ายแดงมือเดียวพี่นะคันนี้ป้ายแดงก็น่าจะอยู่ประมาณ 8 0 0 0 0 9 0 0 0 กว่านะตัว Mid นะครับ ราคาเสนอขายวันนี้พี่เอาไป 589,000 บาทนะพอเป็นมือ 2 ราคาก็ตกแบบนี้แหละครับนะครับ ตัว Mid ตัวนี้หล่อมากมาพร้อมแม็กตรงรุ่นเลยครับ 4 ประตู Double Cab Prerunner นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ นี่ให้ดูเต็มๆคันก่อน รถเดิมรถสวยคันนี้ได้ยางปี 24 ด้วย ได้ยางมิชลิน Primacy ปี 24 นะครับโหสวยกริบอะสีเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ รถคันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วนะ ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ชุดกันชนด้านหน้าสองฝั่งแนบสนิทดูเงาสีตัวรถครับนะครับ ไฟหน้าเป็น projector lens นะครับ พร้อม daytime running light นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกมีให้นะครับโคมนี่ใสๆเดิมๆโรงงานเลย โคมนี่ใสๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำตัดสีเทานะครับนะ แล้วก็สีตัวรถไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ เนี่ยสีสวยมากเลยนะ สีมันตรงกันทั้งคันนะมันดูมีเสน่ห์นะคันนี้นะ589ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหมื่นต้นๆหมื่นพันหมื่นพันกว่าบาท12,000แล้วแต่ประวัติเครดิตลูกค้านะครับล้อแม็กตัว Mid จะได้ลายนี้นะครับ เป็น two-tone ปัดหน้าเงานะครับคันนี้ได้ยางมิชลิน Primacy SUV Plus นะครับ ปี 2024 ไปเลยนะครับคันนี้นะหน่วยงานนี้เขาก็ทำมาดีนะดิสเบรกคู่หน้านะยางเขาก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ละ ดอกเหลือๆ นิ่มๆ นะครับคัสซีพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยเหมือนเดิม ถ้ารถที่เราทำแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บางโคลนก็ใหม่แบบนี้โช้คอัพมีเซนเซอร์อะไรให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวที่ปรับเซตช่วงล่างมาใหม่นะครับ เป็น Superflex Suspension นั่นเองนะครับ กับ Revo ที่เป็นโฉมนี้นะ ช่วงล่างเขาจะพัฒนาจากช่วงปี 19 ออกมานะครับ4ประตูตัวสูงนะครับ จะมีบันไดด้านข้างนะครับ แต่ถ้าเป็น Rocco มันก็จะมีบาร์ด้านหลังเนาะตัวนี้มันก็เป็นตัวธรรมดาเนาะเป็นตัว Mid นะครับโฉมนี้มันจะมีตัว Entry ตัว Mid แล้วก็ตัว High แต่ตัว High รถหายากนะเท่าที่เจอก็จะเจอแต่ Mid กับ Entry นะครับแล้วสีเนี้ยสวยสีเทา นะครับด้านท้ายก็เดิมๆเดี๋ยวสติกเกอร์เราเบิกมาให้นะครับมันมาไม่ครบสติกเกอร์ นะครับดัมเบรกหลังนะครับพ่นกันสนิมให้เหมือนเดิมนะครับดูเงาเส้นแสงขอบสีตัวกระบะต่างๆนะครับเดิมเลยยางก็ยางเดียวกันนะครับรัดด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน นะครับปลายท่อเสียไม่มีสนิมนะครับคัสซีเดิมกระบะเดิมนะพี่ นะครับ นะ589,000 บาทนะครับเท่านั้นเลย นะรถคันนี้อยู่มีนบุรีนะครับอยู่กรุงเทพมีนบุรี นะครับใครอยู่ละแวกนี้ก็เข้ามาได้เลยนะครับ บริษัทตั้งอยู่สุวินทวงศ์ซอย 1/1 นะครับอยู่ตรงสี่แยกมีนบุรีเลยนะครับสี่แยกมีนบุรีใกล้ๆตลาดมิน นะครับบริษัทธออโต้นั่นเอง นะครับที่มันเป็นรูปค้อนน่ะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้น่าจะเคยเห็น นะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นกระบะเดิมนะครับกันชนเป็นสแตนเลสนะมือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียมพร้อมกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ไฟเบรกที่เป็น LED นะครับ ไฟถอยก็เป็น LED นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมมีไฟเบรกมาให้เรียบร้อยแต่ไอไฟถอยรุ่นนี้นะอย่าไปใช้ให้หลอดมันขาดนะโอ้โหเบิกยากมากเลยนะมันเป็น LED แบบเป็นหน้าปั๊มเหมือนหน้าเหรียญ5อย่างเงี้ย โอ้โหผมหาเบิกนานมากนะครับ นะต้องใช้ดีๆรู้สึกจะมีที่ศูนย์อย่างเดียวมั้ง หาเบิกร้านนอกไม่มี นะครับนะสีเดิมสองฝั่งสวยๆเลยสติกเกอร์เดี๋ยวผมสั่งมาแปะให้แล้วผมขัดสีรถผมลอกออกหมดนะครับสติกเกอร์ นะครับไม่งั้นสีมันไม่เท่ากันแน่นอน นะครับ นะรถเดิมๆสวยๆแบบนี้ใครสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาได้เลย096 535 5153 096นะครับ535 5153พี่ดูช่วงล่างสิ พี่ดูช่วงล่างสิเดิมไหม เนียนไหม ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับจากเพลาขับด้านหลังนะครับมีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับไฟเบรกดวงที่3มีให้นะครับ ตัวนี้ฝาท้ายเดิมโครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมครบ โครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับเดิมครบไม่ใช่เดิมครบ นะถ้าผมพูดแบบรัวๆต้องขออภัยนะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่6ของวันนี้ละ ผมต้องถ่ายคลิป คันหนึ่ง2รอบผมถ่ายเสร็จผมก็ไปตัดแล้วผมก็พักแป๊บหนึ่ง พอตัดเสร็จอัพเสร็จผมก็ต้องมาถ่ายต่อ ต้องรีบเก็บสต็อกนะครับจะปีใหม่แล้ว นะครับเดี๋ยวไม่มีคลิปรีวิวรถสวยๆให้พี่ๆได้ชมกัน นะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับจะใกล้จะไกลก็ให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เนาะก็เป็นห่วงกันทุกคนเลยนะครับ นะใครไปเที่ยวไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ นะผมบ้านอยู่สุพรรณนะผมก็น่าจะกลับสุพรรณ3วัน30 31 1นะวันที่2มาพักวันที่3ทำงานต่อ นะครับ นี่ข้างในเบาะสวยนะครับมีบาร์จับมีอะไรให้เรียบร้อย นะเบาะเป็นสีดำ อันนี้เป็นฟิล์ม 3M รอบคันนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าลายญี่ปุ่นนะครับดูตัวเบาะนะครับนี่ ไม่มีฉีกขาดคือใหม่มากอะ ใหม่จริงๆคันนี้ นะครับก็เหมาะกับราคานะประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ 2-3 แสน นะรถปี 20.21 นะครับก็ถือว่าสวยโอเคนะรถมีเก็บงานจุดเดียวมั้งรู้สึกจะเป็นตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องถอดไปให้ร้านเขาทำให้ นะครับประตูสวยนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับประตูไม่บุบไม่เบียดไม่มีสนิม ซีลประตูทุกอย่างเดิมครบ ซีลประตูทุกอย่างเดิมครบ นะครับคันนี้คือ Revo 2.4 ตัว Mid นะครับ Smart Cab Prerunner นะครับ นะกระจกเดิมกิ๊บๆเลยพี่ นะเม็ดอาร์คเดิม นะเดี๋ยว ปีใหม่เดี๋ยวผมจะไปซื้อไม้กันสั่นละ นะอันนี้ผมใช้มือตัวเองถืออยู่นะมันก็มีโยกโยกคอนๆบ้างนะพี่ต้องขออภัย นะครับ นี่เป็นไง รอโบนัสอยู่รอเจ้าของเขาให้โบนัสอยู่ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction 3ก้านนะครับเกียร์อัตโนมัตินะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับไม่มีฉีกขาดนะครับรถเลขไมล์อยู่190,000รถเลขไมล์อยู่190,000เราก็ขายรถแท้นะครับไมล์แท้ไมล์เดิม นะรถไมล์เยอะเราก็ขายถูก ไม่ต้องตกใจว่าทำไมรถราคารถมันถูก รถไมล์เยอะเราก็ขายถูก นะใครที่ใช้โตโยต้าอยู่นะครับผมบอกเลยว่าไอ้เลขไมล์ไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้าท่านดูแลดี นะครับดูแลดีดูแลถึง นะครับเครื่องยนต์โตโยต้าวิ่งได้เป็นล้านโลครับ นะที่เขาทดสอบมานะครับดูหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้เป็นเรือนไมล์ Rocco นะ หน้า Rocco เลขไมล์195143 195143แต่ได้ตัวรถปี 2020 ปลายปี นะครับได้ตัวสูงด้วยนะไฟหน้าออโต้ นะพวงมาลัย multi หน้าจอเนี่ยเชื่อมต่อ Android นะครับแล้วก็ Apple ได้นะครับใช้สาย USB เสียบ นะครับแอร์เป็นอนาล็อก Power Outlet 2 จุดมี Traction Control นะครับเกียร์อัตโนมัติ นะโหมดการขับขี่มี Eco Mode นะฮะแล้วก็ Power Mode นะครับเกียร์ก็ปรับเป็นเกียร์สปอร์ตได้นะเกียร์ S ตรงนี้ นะครับถือว่ารถคันนี้สวยนะ คือผมโอเคนะกับรถคันนี้นะครับด้วยตัวเลขไมล์นะครับถ้าผมไม่มีรถผมก็คันนี้ดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ รถไมล์เยอะไม่ใช่ไม่ดีนะรถใช้งานต่อเนื่องดูแลต่อเนื่องดีกว่ารถจอดนะ รถจอดนานๆนี่เดี๋ยวก็กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะไม่รู้อะไรมันดังบ้างนะ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ชมนะแต่ฝากระโปรงรีโว่ตัวนี้หนักนะ หนักนะหนักมาก นะครับไม่รู้เขาไปเสริมเหล็กอะไรเข้ามานะครับวันนี้ยกมา3คันแล้วน่าจะหมดแรงแล้วเนี่ย นี่ นะครับ ฝากระโปรงโตโยต้าแท้เดิมนะตัวปั๊มยังอยู่นะครับแล้วก็นี่หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ นะปั๊มลมปั๊ม ABS นะครับเดิมครบ นะครับท่อ catalytic อะไรต่างๆอยู่ครบหมด นะครับแขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด นะครับ รถป้ายแดงมือเดียวพี่ paint mark ตามตำแหน่งต่างๆ เห็นนะ ยังอยู่ครบหมดเลย นะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ด้วยคันนี้ เพราะว่าตอนซื้อมาแบตหมด นะครับนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็น 3K นะ ไฟแรงนะ นะครับแผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับฝากระโปรงเดิม นะครับดูซีลด้านหน้าดิ นะผมจะขับไม่ไหวแล้วปวดมือ นะครับก็ 2.4 Entry เอ้ย 2.4 Mid ขออภัยครับ นะ Revo Double Cab 2.4 ตัว Mid นะครับ คันนี้ราคาค่าตัว 589,000 บาทครับ